นักท่องเที่ยวทุกคนครับ หันมาอิจฉาผมทางนี้ได้เลย เพราะที่บ้านของผม คือที่ที่คุณอยากมาเที่ยว และที่สำคัญนะนะ คุณคงไม่มีพ่อมาคอยรับส่งแบบนี้ และไม่มีแม่มาทำกับข้าวที่แสนอร่อยให้กิน อ้าว แล้วนั่นใครอ่ะ พ่อ เมื่อกี้มีคนเปิดประตูให้เราด้วยเหรอ ใครอะพ่อ
เอ้ยมันชื่อไอ้ปูดเป็นคนลาว ไอ้เนี่ยนะทำงานก่อสร้างเก่งมากอึดขยันไม่บ่นใช้อะไรสุดยอดจริงๆและเองก็จะรู้เอง เด็กคนนี้โอ้โห ยอมเลยแม่แกยังชอบเลยนะน่ะ
มาแล้ว
เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีลูก
โอ้ย
มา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 อืม
ไอ้
หล่อขึ้นนั่นเนี่ยหล่อขึ้นนั่นเนี่ยไม่เห็นจะเหมือนพ่อเลย
เอาเอาเอาเข้าเอาเข้าเอาเข้า อืม
โอ้
สบายดีครับเฮียแบงค์
เอ้าสวัสดีสวัสดี
นี่เราเสื้อที่แม่บอกมาว่า
เอ้านี่นี่มาแม่
อืม
ไหน
ไหนไหนไหนโอ
แล้วก็มีตัวนี้ด้วยโอ้โหเอ้าแม่จะเอาไม้ปุ่นมันเหรอ
้ย ใส่ได้บอ ใช่ลูกปุดมันไม่ค่อยมีเสื้อใส่
อ๋อดีละ
ครับขอบคุณ
เออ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 
ไม่เป็นไร
ครับเฮีย
ดีดี
เป็นไงเป็นไง
งามแท้
อืม อื
นี่มี
ม
ขอบคุณครับเฮีย
ตั้งหลายตัวในนี้นะ
อืมไปก็พ่อพักผ่อนไปลูกไป
ครับ
ไป
มาครับมาครับเดี๋ยวผมเก็บให้ครับ
โอ้เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไป
มันเป็นอย่างครับมันเป็นอย่างครับเดี๋ยวผม
เออให้เขาเหอะลูกให้เขาเหอะ
อ่ะ
เก็บให้ครับ
ให้เขาเหอะเออไปไปครับไปไป
ไป
ปูดขอบใจหลายเด้อ
โอ้ย
หากินข้าวน้ำกันเนาะมาแล่นเนาะ
จริงๆมาถึงแล้วถึง
เนาะ
ครับครับครับ
แล้ว
ขอบใจอูดูแม่เขาดูดูดู
เรียนเป็นไงมั่งลูก
ข้าวเหนียวจ้ะ
เรียนรู้เรื่องกับเขามั่งไหม
ก็พอได้นะแต่ส่วนใหญ่ที่นู่นที่มีแต่คนกรุงเทพไม่ค่อยมีคนต่างจังหวัด
อ๋อเหรอแล้วก็เลยทำเป็นคนกรุงเทพไปเลย
ก็ใช่
คบเพื่อนนะระวังหน่อยนะ
ได้ครับ
เอาเอา
อ๋อ
มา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 
อันนี้ไปแยก
กินเยอะๆนะลูกนี่แบ่งกันนะกลับมาบ้านเสียดายตื่นสายตลอด
อืม
ปุ๊กก็ยากต้องเอาไม้ทุบประตูถึงอีตื่น
อืม
ตื่นมาแล้วก็ลมเสียอีก
อืมก็ต้องเสียสิเสียทั้งคู่แหละเสียทั้งคนปลุกเสียทั้งคนโดนปลุกแหละ
แล้วก็พรุ่งนี้อ่ะตื่นแต่เช้านะไอ้ที่ตื่นเที่ยงแต่ก่อนเนี่ยไม่เอาแล้วนะ
อืมแล้วไม่ต้องเล่นคอมถึงดึกถึงดื่นนะลูกดูอย่างเจ้าปุกมันสิมันตื่นหกโมงเช้ามันมากวาดบ้านถูบ้านล้างถ้วยล้างชามทำทุกอย่างแม่ไม่ต้องบอกมันเลยนะแล้ว
อ่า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 เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีบตื่นเช้าๆเดี๋ยวคืนนี้จะนอนเร็วๆแล้วกัน
เร็วๆแล้วคอมนะห้ามเล่นเลยนะคืนนี้ห้ามเลยนะ
อ่าฮะอ่าอ่า
แน่นะ
อ่าเข้าใจ
เอา กิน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 
นี่อร่อยชิมนี่สิ
ไปลูก
ปุดปุดแซ่บแซ่บ
กินเลยลูกกิน กินเยอะ อืมอืมอืม
เปลือกหอยนะเอาเอาเอาเถิบขึ้นมาตรงนี้ ดูดู ปูดแกทำสิเอาหอยขึ้นมาตรงนี้เห็นไหม
เอาพ่อพ่อ อืม
ลูกหละ
ครับ
กินข้าวแล้วน้ำพอมาเด้อ
ครับผม
พ่อไปไหนอะแม่
ไปเก็บหอย ตามภาษาเขานั่นแหละ พักเนี้ย ไปกลางคืนทุกวันเลยแม่นอนคนเดียวกลัวก็กลัวบอกไม่ให้ไปก็ไม่ฟัง ไอ้อีไปอยู่เออลูกมาเดมือนี่
อืม เอ้ยไปแป๊บเดียวนึง ไปปักลา
นี่ ดูไอ้ปุดไว้เป็นตัวอย่างนะ ไอ้ปุดเนี่ยมันไปหาหอยกับพ่อเนี่ยกลับมาตีสามตีสี่หกโมงเช้ามันยังตื่นขึ้นมาทำงานได้เลย ดูมันไว้นะ
มึงเจ๋งมาจากไหนวะไอ้ปุด ได้ พรุ่งนี้มึงก็รู้ ว่าใครมันจะเจ๋งกว่ากัน
ตื่นตื่นนอนกินบ้านกินเมืองไงเมื่อคืนนี้ยังพูดอีกอย่างว่าจะตื่นแต่เช้าป่านนี้ไม่ตื่นอีกทำอะไรกันนักหนาเนี่ยบ้านเมืองมันถึงจะเป็นอย่างนี้ ไม่เจริญรุ่งเรืองกันหรอกนอนกินบ้านกินเมือง ตายห่าก็อยู่นั่นแหละแต่ละคน เป็นอะไรกันนักหนาก็คืนมาไม่รู้จักหลับจักนอนเล่นคอมพิวเตอร์อยู่นั่นนะ ตื่น
ตื่นตื่น
แม่ มีอะไรทำบ้างอ่ะ
โอ้ยไม่มีหรอกไอ้ปุดมันทำหมดแล้วนู่นน่ะมันล้างจานอยู่เนี่ยน่ะเห็นไหม
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเหลืออะไรอีกมั้งอ่ะ
อืมอยากทำเหรอ
อยาก
อยากจริงนะ
อยาก
เออนี่นี่นี่ต้นไม้ลูกรดน้ำต้นไม้รดให้หมดเลยเอาให้หมดเลยนะ
ทั้งหมดเลยเหรอแม่
หมดเลย นะ
ได้ได้แม่
ดีดี
เดี๋ยวลดให้
เออทำให้ดีนะ
ปุดปุดหาอีหยังมาใส่ปลาแน่
ดำดำเยอะสาวมือนี่แบงมาเดี๋ยวให้แบงมาเอา
อ๋ออ๋อ
แบงเอ้ยแบง แบง หากระมังมาใส่ปลาลูก
ได้ได้แม่
เอา
ดีพี่ดำ
เอาหวัดดีหวัดดีอ่ะ เอาไปไป
โอ้ยขอบคุณมากเลย
นึกว่าบ้านนี้แบบมีลูกซะแล้วนะ
ยกที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับโอ้โหตอนนี้เสียงกองเชียร์ฝั่งปาเกียวดังสนั่นรั่นไปทั่วฮอลล์ครับเอาซะเขาทรายหน้าเสียไม่กล้าขึ้นชกเลยทีเดียว
อย่าบ้างอย่าบ้าง
ฮะ
นี่แม่เรียกให้ไปกินข้าว
ยังอ่ะไม่กินรดน้ำเสร็จก่อน
ครับครับ
ปูเอ้ย
ครับ
ไปเอามาดวัดน้ำให้พ่อแน่ไป
ครับครับ
เจ้าขับรถคอยได้บ่ไม่เมื่อยมือนี่
มามามา
เอ้าไม่ขอบใจห่อนไหล
ไปทำงานก่อนนะตอนเย็นกลับ
ยกที่สองครับโอ้ปาเกียวนี่เป็นฝ่ายนำคะแนนนะครับถ้าเขาทรายยังไม่ได้ทำแต้มนี้ สงสัยจะเสียนะครับ
เอามา
ปูด ครับ ปูดมาซอยพ่อยกกับข้าวแน่ ครับครับครับ